能力好像不是特别足啊，因为他的控场能力会稍微欠缺一点，
比较偏追击的一个角色。
对，而且你的位移能力说白了确实不如杂货商的位移能力那么强嘛。两个门，如果说你藤蔓能够快速赶
มาครับผมกับเกมสุดท้ายนะครับ overtime ก็คือเกมเพิ่มเสมอกันมา3โบ
大家做的一个选择吧。他守夜人、守夜奴确实是挺好的，
艾维，
差点忘了这个。
โดนแบ
艾
艾维的话，
นแก่กับโดนแบน
可以一人玩两个
โอเปร่าก็ต้องเป็น
而且对面求生者是没有一个强势
ไอวีนะครับผม
艾维的角色，就是火灾会比较比较熟练。
对，看了一圈下来的话，其实首先他们本身拿的一个爱哭鬼跟鹿头，确实是解放了一些角色池出来的。
是，
然后你又没有硬防艾维，
四大天王就颁布完了。
也没有一些调状态的角色，感觉艾维也比较适合军工厂，
对，
确实是一个比较好的选择。
但是你艾维的话，你追击这个阵容是比较难追的。我说实话，虽然他们没有调整状态的，但是你想追这个阵容呢，除非前期你的吼非常的准，能够快速的去叠满侵蚀值，不然的话，他们每个人都有道具和手持物可以去拖你的追击进度。
对，
那看一下双方的选点，中场的小说家、大房地窖的飞行家、小木屋的火灾调查员以及大门的邮差。
艾维是选在木屋里面，
这一名是选到木屋废墟。那这个点的话，脸上就是火灾。其实前期处理火灾的话，对于艾维来讲也不错，因为这样的话，你开门战就没有气囊可以去卡住两个门，让我没法附身了。
然后硬点，所以反而是火灾前期追，我觉得是可以追的。
嗯，
而且其实一般来说，你前期追火灾的时候，他如果一慌乱，他气囊抓的会比较快，
是，
你只要一清，你可能闪现就差不多带走了。
没错。看一下双方的一个天赋，这里小果冻是飞轮加化险为夷，剩下的三个求生者全是双排，他们假想敌不是
艾维。
对，
มีเจลลี่ไม่เอาไทยนะครับ
难道是
มีไฟวิวไทยไฟวิวไทยไม่ติดเครื่องครับ
要怕双排？怕拉
แล้วก็ที่เหลือคือติดเครื่องแล้วก็
其实也不怕双排啊，因为杂货商的
หน้าต่างโดนหน้าต่าง
会有去规避他的一些控制和炸的。
现在进入到比赛画面，本场比赛是由 GW 的监管者对战成都狼队的求生者。我解说鸭姐银子为您带来 IVL 实时赛况解说。
เอา เปิดประตูยากมาด้วย <coughs> เปิดประตูยากมาด้วย
好的，看一下这里是一生
เอาแล้วครับผม
选择往小木屋拉，那应该是要冲着这个小天的火灾去追吧。先附身一下中场。
但是想要去先
เมาเจลลี่
一下中场小
<laughs> เมาเจลลี่อ่ะสุดใจว่ะ
这里
แต่เจลลี่จริงๆช่วงหลังบางทีมีแบบเหมือนมีปัญหาเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้แบบเหมือนโดนไล่ด้วย
多的是在下
พวกตัวใหม่ๆนะครับเจลลี่ช่วงหลังมือตก
这里选择医生给
ค่อนข้างเยอะอยู่
去干扰一下大门，附身一个逃脱。
แต่ก็ แต่ว่านั้นคือผมเทียบกับตอนที่เขาแบบสุดๆนะเขาแบบ MVP ขนาดนี้แล้ว
对的，先关灯，然后再把医生拉回来，就看这一波能不能吼到。
了，但其实身位还是挺远的。小果冻这一波拉往中场拉，
กลับไปที่เดิม
的话有点不太能进，因为本身
ยังไงมันก็
毛片的覆盖范围。
ขอแค่ไม่โดนแห่ใส่
这个陶片还是
ก็ไม่โดนถอยกลับมา
其实呢，没有选择，
ไม่โดน
哎，六了，这个一声的吼，
那只能再等了。
对，被小果冻给防到了，那就等附身吧，下一波马上可以附身了，
ต้องแบบบีบ
一个换位砸头，再打开一个，但是还行。我一四人怎么往外走了？我觉得，
อุ้ย เรียบร้อย
虽然想要先给小千来一个寄生。
对他刚才一神其实控了挺久的，没有第一时间往木屋方向拉。如果再被砸头早点拉过来的话，其实还能省个几秒钟。
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
那现在的话，其实闪开的节奏
落地，
โดนหนึ่ง
有点慢。
本体再吼一下，
โดนอีก 50แต่ก็ซัว
到了，飞龙自己拿一刀。
แต่ก็ไม่ต่างเท่าไหร่
没错，组织一名比较帅了，
ไม่โดน
因为他这里把小果冻的飞轮给骗出来了，下一波一神只要吼到的话，说不定还能省闪。
直接往前跟，不过也不要说太省吧，看一下有没有机会省，没有的话就直接交。
是的，
哎，可以
本体直接吼到，
เรียบร้อยแต่ก็
但是密码机呢也是接近了3台，而且击倒的时间还是花的蛮久的，
หนึ่งแต่สอง สามเครื่อง20อ่ะ
上挂。
สามเครื่องพอดีเทียบกันจริงสามเครื่องพอดี ใส่ก็สามเครื่อง30
看一下组织一鸣的控场如何了？
อันนี้29โอเค
上面其实也是比较注重。
ไปช่วยเหรอ ใครมีไทยอีกอะ
不过其实
คนมีไทยคนเดียวอยู่บนเก้าอี้
在小说家的身上，
没错，救下来的话，兔子一鸣是有机会能够打到针对的。
เอาละครับ
能救下来
ตูจิงมิง
能够打到针对，
ฟาดสิ
线跟过去的话不太好活。
ฟาดเลย รออะไร นั่นไงบอกแล้ว เรียบร้อย โอ้ย
抢到了一
โดนแห่ใส่ก็แห่ใส่
对，
<coughs> แห่ใส่ก็ดันแห่ใส่นักบินด้วยนะครับผม
再追上去用二阶处理掉，
อีกไกลอ่ะ ทีนี้
这样的话
อีกไกล
也没
อีกไกล
拖太久的时间，
โอ้ย ก็ทำอะไรไม่ได้
直接吼到，但是最后的两台密码机好像还挺远的，中场有一台，
สมุดก็ยังสูบไม่เสร็จ
可以干扰到这个半状态的飞行家，其实还行。
ปัญหาคือสูบสมุดมันต้องมองหันมองหาหน้าไอวี่ไงและไอวี่คือตัวละครที่เรามอง
其实他是
หันหามันแล้วเรา โดนท่ามันนะ
所以错了，因为连续
ก็เข้าใจแหละว่าทำไมไอเจลลี่ถึงไม่ได้ปกติแล้วเจลลี่ถึงไม่ได้นี่คือตัวละครที่เขาเล่นโดนบีบด้วยนะครับ
不然他跳出来的话，压了，因为他落地的话是有机会能够吼。
เนี่ยมันก็คือการบีบตัวละครอย่างหนึ่ง
那现在小果冻
คือบางทีแล้วแบบเหมือน
密码机中场不太敢修，那就等吧，等一个附身
เรา ไอวี่ถึงได้เก่งสำหรับคนที่แบบเหมือนหันมองบ่อยๆแบบ
是吧？跑落地应该会直接放狗，看一下能咬到吗？
ไม่โดน
拉的一个侵蚀度。
是的，但是
ท่อได้ไหมมีสมุดเยอะ
好像没有放狗点，收住闪现，这里小说家是没法保了。
ปล่อยบิง แต่ปล่อยบิงก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี
人
ทำอะไรไม่ได้อะไรยังไงก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
可以把私人先要到中场去，
ไม่มีคนตีลงมาแล้ว
然后压住你
而飞行家也可以附身，
后院的那台。
落地，
เพราะว่าซ่อมเครื่องกลางกลางนี่ลำบากมากนะครับผมใช่ไหมเครื่องกลางนี่ใช่ไหม
现在对于熊仔来讲，最来
ใช่ ลำบากมากเพราะว่ามันมีไอ
的
หินไม่รู้จักจบจากสิ้น
这样的话，你中场我一定是传回去打你一刀的。
不过还好，他们本身的一个道具也是比较多，而且飞行家这几波都是捏着没有把飞行器交出来的。
โชคดีตรงที่ไม่มีโชคดีตรงที่ยังมีของกันหมดนะครับผม
还交给波嘛，慢慢
แต่เล่นยากอยู่ไอวีอะ
闪现或者是一个二阶技能。勇者得赶紧开机了，不然的话时间上面可能会吃不消了。
ซ่อมเครื่องเพิ่มเหรอ ซ่อมเครื่องเพิ่มอะ ไม่ซ่อมเครื่องเพิ่มคือไม่มีประโยชน์
因为他同时是一个非常强势的角色。
แต่ก็
那你还要把开门战的一个时间都铺垫进去，
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถบีบได้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือใครเก็บเร็วกว่ากันปะ
还没有开门放一个气囊。
让没放
ใครแบบว่าเหมือนนานกว่ากันชนะปะหรือไงสักอย่างอ่ะ
掉了，拿一刀，医生得赶紧调到中场，看一下中场那边，好像487在拆陶片，
是的。
正在激情破译，20%的
ในกรณี
有机会抢开。
ที่คะแนนเท่ากันเขาจะดูว่าใครแบบว่าเหมือนออกไวกว่าปะ
太过抢开了，现在50 多了，
เอ้ยไม่ใช่ใครแบบว่า
开
强行
ออก
了现在是。
开，有没有
เวลาใครนานกว่าอะไรประมาณเนี้ย
机会？看一下50多，还行。487也是提前撤离，三个人全残了，
สวยไป
对，这样的话
要抢场吗
แต่ก็
给机会开了，
？99，
感觉
能
เอาจริงเอาจริง
啊，差一点没打到这一刀，
เอาจริง
哇，对自己来讲非常可惜啊。
โอ้โห 18-7
对他这个
สุดยอดมากจังหวะเมื่อกี้
叠下来的话很可惜。
是，
其实本来如果你
ฮู้จังหวะเมื่อกี้สุดยอดมาก
抓住了，
那熊者那边也是直接贴门了，不想
ที่ YMC
去拖门的机会。
โอ้โห
而且现在的话，他手上没有闪现，
ทูจริงมิงสุดยอดมาก
也没有办法快速终结。
โอ้ย
我在调查那边应该是给到了一个气囊，大门肯定是不了的。
เรียบร้อย 3
这地方只能靠追点来管，
วิ่งออก 3 ออก3ไหมออก2ออก3
哎，没有办法了，只能附身去管。
ลืมไปมันก็ เขาฆ่าไปแล้วคนหนึ่งโอเค
但我其实觉得
มันก็เสมอแหละแต่ว่ามันก็
关门啊，你不能
นานอ่ะ
把目标放在追点上这个人身上，你一定要把一时人控到门口去意识一下，至少让求生者不要那么快的去离开这个门口，
ใคร
马上要好的。
เป็นฮันฝั่งนี้โชไอ
然后也可以，就是
คนจะเล่นฮันฝั่งนี้คือโชไอไม่ให้คนเล่นปกติแล้วโชไอเล่นแค่2เกมเท่านั้น
快。
而且你看他们
อันนี้น่าจะหมั่นไส้เป็นงานส่วนตัวเอาไม่ใช่
其实就是已经把你这个来绑掉了。
GW โห
那你既然有全局的基础，那你可能
ใครอะ
在一些时间上面的优势，所以在最后一手，我觉得是比较合适的，就是点一个速度。
คนป่ากับไอ้นั่นน่ะคนป่า
没了，
กับ
看一下怎么选择。
นักแต่งศพก็ยากแล้วอ่ะแถมแบนคืออันวา เขาจะให้คะแนนเขาจะให้แบบว่าเหมือนใคร
中后期的控场必须控得很好，
ออกช้าหรือสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้
快，然后反复的给求者去换这个马骑，压压他们一把节奏。
而且如果说你这个时候要
โชว์ไอพยายามแบนตัวที่มีปัญหาของโจ๊กไปแล้วนะ
的话，其实我觉得中国那边也有一些压力的，就他们这个角色
ถามว่าเล่นได้มันก็เล่นได้แหละแต่โจ๊ก
一位，因为他是 OP 的。
น่ากลัว เกมนี้เล่นโจ๊กน่ากลัวมาก ไม่มีประโยชน์นั่นไงโอเปร่าแต่ว่า <coughs> แต่โอเปร่าของโชว์ไอช่ำอยู่
这个选择做得如何吧？
ช่ำค่อนข้างช่ำอยู่
其实我们知道地图上是有点限制，但是也仅仅是限制
เล่นโจ๊กไปก็เท่านั้นแหละโจ๊กมันมีข้อจำกัดเยอะ
所以说没法抓到人。
ถ้าอันนี้เป็นไชน่าทาวน์ก็น่าจะเล่นโจ๊กแล้วละ
在场他通过障碍物
แต่อันนี้มัน
比较多，也是能够有机会快速的去对赶上，跟你在短板
Arm Factory นะครับผม
一些。
毕竟跟进的少，
โรงงานนะครับแบบโรงงาน
他下限是属于是比较稳定的，
ถ้าเพื่อนเพื่อนเจอแบบนี้เพื่อนเพื่อนจะเล่นเล่นอะไรครับ
是个
จะเล่นทันอะไรกัน
上下点，然后通过自己的一个位移速度去达到开门战效果。
没错，或者说他可以考虑，
จริงๆแล้วโลโจ๊กเอาได้อยู่แต่ว่าถ้าแบบว่าเหมือนจะเอาแค่เสมอ
或者说带市场去
เพราะว่าไอตัว แต่งศพมันกึ่งเสมออยู่แล้ว ยังไงแม่งหยิบออกมาก็เสมอขึ้นอยู่แล้ว
的人
แต่มันก็กินในนั่นเยอะอยู่ มันก็กินวิธีเล่นเยอะอยู่ เพราะว่าคุณมีโลงก็จริงแต่สุดท้ายแล้วอะเท่ากับว่าคุณเองอะ
先
คือ
看一看。
ตัวเปล่าไม่มีอะไรคุณมีแค่ ไฟวิวหรือไม่ก็ดับหรือไม่ก็ปีนหน้าต่าง
他可以尝试。
แล้วแบบถ้าคุณเอาปีนหน้าต่างกับไฟวิวมาพร้อมคุณจะใส่ไทยไม่ได้เพราะคุณใส่ไทยไม่ได้ ก็มีไทยเป็นของตัวเองแหละแต่ก็
而且那个点的话，其实对于球徒来说，虽然说不是直接选在了旁边，但是还是需要进行一些拉。
คือถ้าตัวเองโดนก่อนแล้วตัวเองโดนไวอ่ะ
今天拉点
มันจะยากสำหรับไอ้นัก
浪费不拉点的话，他
แข่งนักขุด
比较危险。
นักแต่งศพ
看一下这把是底牌挽留带时长。
โอ้ยมาถึงไม่เอาจุดเครื่องเลยล่ะ
错，马尾还加化神。
นั่นไงเอาไทโอ้โหมีไทกลับไปนี่ไทสองเท่ากับไทสามอ่ะ
两个盘，
เพราะว่าออกจากโรงก็ไทหนึ่ง
宠爱虽然带了10
เท่ากับไทสามบวก
在挂机的节奏上面去多拖一拖。
กล่าวว่ายังไงนี่อันนี้คือกล่าวว่ายังไงเขาจะมาไล่นี่อยู่แล้วนะเขาจะมาไล่ไอ้
还是需要有一些
นักแต่งศพก่อนแต่จริงๆแล้วลูก้าน่าจะโดนไล่มากกว่าเลยวะ
他们战队的求生者去跟
เป็นเพื่อนๆจะไล่อะไรก่อนผมจะไล่ ลูก้า ถ้าไม่ได้จะไล่ลูก้าก่อน แต่ไล่ลูก้าเองก็มีความเสี่ยงเพราะว่าลูก้า ถ้ามันได้ช็อตทีหนึ่งอะบางทีแล้วแบบเหมือนมันไปไกลอะ จังหวะชุลมุนแล้วมันหายเงี้ย
大狼要点走，
โอ้โหแต่โชไอ
要不要去拐囚徒的位置呢？如果你追路链的话，他是一定
没有考虑。
นั่นไง
会自动反身一波的。
นั่นไงมาถึงเอาเลย
但是你要想的，你反身之后，
มาเลยเอานักแต่งศพเลยปุ๊บ
我是有可能用这个时间去
เรียบร้อยหนึ่งแผลแดมนี้14วิ
他直接拉点，所以没有直接打。
สุดยอด
大狼要点。
对，那你这样子的话，你放你这个那个时间
แต่ว่าโดนอันวาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
给自己一条死路了。
是的，他其实不太应该
ปึ๊บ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 
提前下那个板的，下那个板的话，你导致自己不太敢翻，变成了一个白给一刀的这么一个情况。
ปึ๊บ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  โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
一刀拿的有点快，就算补上自己反身的时间，感觉这把的节奏非常
โจ๊กเกอร์อีกชีวิตหนึ่งของโจ๊กเกอร์นะครับผม
哎，不过
快，
原地站定是骗到了宠爱的回数，那这里可能要逼出一个闪现了。
สวยไป โดนหลอก
啊，带这把带失常，
哦，对对对，
โดนหลอก
没办法，只能说先继续追一下。
是。
โดนหลอกให้ย้อนกลับไปนะครับผมคิดว่าแบบเหมือนเขาวิ่ง
啊，马尾没有飞轮，所以前面的这个窗再翻一手，还没
เรียบร้อย
翻不了。
好，直接打出一个孔雀震慑。
而且这把的话，因为你野人本身的点位是比较远，
ได้เลือดเพิ่ม
然后又在附近，所以你不管反
ก็โอ้โห
的话，我觉得得反，
เอาเลย
他一定出去，
<laughs> เอาเลย เอาเลย
所以你干脆
คือต่อให้คุณเอาคุณจะแบบว่าเหมือนกลับเลยเมาอันเนี้ย ถ้าคุณกลับคุณก็ตรงเนี้ย
扔在手上，没法出去。
เอาเปล่าโอ้กลับเลยเหยียบ
看宠爱的选择，还是选择要去中场，中场是周末的球
อ๋อ ต้องมาเหยียบก่อน เหยียบเครื่อง
要坏掉了，
他得过来打断，得过来打断，打断一手，对的。
但是也还是
然后再回速还是被踢掉了，但这样的话，马尾能不能来一波精彩的反手？好像
เหยียบ
没有成功。
看到了。
是的，
เหยียบไปแล้วครับ เหยียบเครื่อง
这个位置仍然被逮到，而且中场的密码机被踹了以后，宠爱对于节奏的掌控
สวย
加一分，
ก็ไม่สวยถือว่าโอเคอยู่
这比较难牵制的，他一个天赋
เรียบร้อย ตายทีนี้
在1分49 秒的时候
อันนี้ซวยไป
一波二
ไม่ถึง2นาทีขึ้นอันนี้2แล้วยังไม่ได้3เครื่องเลย เพราะเมื่อกี้โชว์ไอเหยียบไปนะครับ
如果这里路人是挂飞的，他还
ถือว่าแบบรออีกสัก60วิก็จะโดนอีก
囚徒你现在也得放手，你不一定敢直接破译的。
加上这一波他出来的话，是同时把
มาบีบให้วิ่งหนีไปอีกไงก็ไม่ทัน
过来救了个人了。
是的，
ทีเนี้ย
是这边野人已经贴了过来，续一刀，先开一个二阶，
ตีเพื่อให้ขึ้น
然后让野人在大房过
ให้ skill ขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้สนใจ
一会儿的淘汰进度。
ฟาดไป
但陆那波下来之后，
วิ่งไหวเหรอไหวเหรอ
因为还好进
ไหวแค่ไหนถามใจเธอดูเรียบร้อย
能往远一点。
对，往大黄方向倒得更远一点。
ต่อให้มี
宠爱这里把人挂飞，可以再到中场再踹一脚的，TP 应该是刚好能够赶上。
อันนี้ขอแค่แบบฝั่งนู้นล้มก็ไปเหยียบอีกรอบนึงนะครับ
所以野人这一段时间呢，得赶紧去抢中场，让囚徒从外面去把中场这台给传开。我觉得这样是一个比较好的密码机分配。
โอ้แต่เร็วอยู่
不过中场的话，其实差的也是比较多的。
จง
野人那边
如果要
ชัง
60多，
抢的话，有风险，因为你本来野人来救人就是一个半状态。
เรียบร้อยวิ่งวิ่งไป
所以囚徒那边得传，
วิ่งไปคุณเร็วขึ้นอีก
囚徒那边得传野人那台，这样子的话密码机才够，不然的话你自己
เร็วกว่า เร็วขึ้นอีก
就非常难受了。
但是那边要传的时间，其实野人那边半状态来，你如果硬要抢的话，其实也是有风险的。
ไม่พอ ไม่พอ
宠爱，
不过宠爱这边是选择了去找一下沙包里面。
对，
อ๋อ มาเหยียบตรงนี้
到了沙包这里来追这个囚徒，那中场那台是可以开掉的。沙包里面应该是一台40多的一个密码机，
对，
一个回速
反而是给到一些机会。
可以先拿一刀。
ก็ได้ละมั้ง
看一下周末能不能转点，再往小木屋转，前面可以周末这个方稍微卡一下。
ยังไงก็ยังเหลืออยู่ สุดยอด ความไวนี้ จริงๆไวมากไว
那这样的话就导致遗产更远了，破伤刀也并没有拿到，而且手上是没有回速。但周末这一波转点又回到了自己遗产边上吗？
能感觉是那台密码机有点要不起。
应该是要放弃了，对，应该说放弃了，放弃这台密码机，一个回速短板博弈有了吗？一个快翻再翻过去，
แล้วไงต่อทีนี้
选择了起修大房的那台密码机。
是的，宠爱这边选择不挂人了，他要拖时间，他让你大房的密码机不能开，然后把你人逼走以后再回速来管沙包那一侧。
对。
他虽然刚才路过沙包有一个耳鸣，但是他没法管，他必须让球密码机开的慢点，再慢点。
เอาขึ้น หมู
是的，他甚至的话，现在
<coughs> เอาขึ้นหมูนั่นไง
大房的那台再去踹一脚都行。
是这一波野人上猪了，OK，你一会敢下猪来修吗？不敢的，我手上有时长，我是
对方
อืม
可以直接传送去命中你野人的。
是，而且你求夺的
ใช่ กล้าปะล่ะ
是靠近月亮门的这一侧，
เอากล้าด้วยอ่ะ
就是你放进
จัดไปคุณกล้าด้วยอ่ะ
然后我再过来压制你这台近点的密码机。
ก็
然后把人挂
กล้าที่จะแบบลงหมูมาปั่นนะครับผม
离这个沙包的那台，那么他就是要准备传送了。这样的话，你救下来以后，你两个人没法第一时间去破译沙包的密码机。
กล้าเหรอเอาจริง
所以宠爱这一波看一下出击呢，我觉得可以出击啊，出击野人，野人那边是刚下过猪的。
เอาไง
因为现在我觉得这把不是平局可以解决的问题。
อืม
是的，哎，能找到了画家的一个位置，那这波画家救不了人了，有个传送给手椅，磊磊这里的话是放不出来的，
是的，这套可以直接
直接选择
สั่นเซียนอ๋อ
线，
เอาจริง
但是传送过来能跟上吗？磊磊的话。3/4的一个值，
โอ้ยทำไมถึงสั่นเซียนล่ะโชยกูไม่เข้าใจ
但是
กูไม่เข้าใจเฮ้ย
哇，有点远啊。
ฟัน เรียบร้อยลูกแขวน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 
宠爱成功把人给拒。
เรียบร้อย
是
能够挂到脸上的椅子。
的，这一波上以后，他的
เรียบร้อย
太精准了，
เรียบร้อยครับผม
抓去了。
ในที่สุด
就把他那个
ก็ปล่อย
中后线
โอเปร่าออกมา
是你平局可以解决的。
โอเปร่าของโชอ้ายนี่คือแบบ
再往
เกมนี้แม่งน่ากลัวมากจริงๆ
看一下能不能排到狮子的野人。从时间上来说，
สุดยอด
已经是没有办法了，所以
ทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรได้อะ จบแล้วมันจบแล้วพี่
没有什么其他操作了。
比分上面也没有
比分对囚徒那边挂飞，他就没有办法了，因为他时间被拖过去，求者只能考虑去三跑。
办法了。
อืม
那这一个蓄意刀，
จบ
看一下野人的一个走位，
อันนี้เล่นแล้วครับอันนี้เล่นแล้วยังไงก็เกมนี้
打一刀。
画家这边也是救不了。
ก็ชนะแล้วครับ เก็บ4นะฮะ ทำอะไรไม่ได้ครับยังไงก็รอ
是只能再慢慢拖了，
ลงหมูก็ตายอะ
拖到野人的一个新时间结束，
ลงหมูเมื่อไหร่ก็ตายอะ ไปลงหมู
最后的一个冲刺，
จบ
画家的话，现在是但是他也是冲不到。
蓄意刀成功打倒了野人，那最终宠爱也是在加赛的时间段啊，完成了一把四抓，
เรียบร้อยตบมือให้กับวูฟนะครับ
获得了本场比赛的胜利。
เรียบร้อยครับ
的话，其实每一局。